นะครับตอนนี้นี่พี่ก็จัดแกงเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับอยากกดไลค์ก็เรื่องของมึงฮนะเอาที่สบายใจฮะคอมเมนต์ได้หน่อยแล้วกันนะครับเออไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันล่ะพูดไปก็เท่านั้นอนะ่ะถ้าคนเขามีใจเขากดให้เองแหละเออโอ้อพวกไม่มีใจ <c oughs> นะ Bad, แบบเป็นฟันดีฟังโก้ Angela ครับแล้วก็แองเจล่าครับนะสำหรับทางด้านของออร่าไฟเอร์ครับ ส่วนด้านอาคิวโฮชินะครับนะฮะเลือกแบนด์จอยกับถึงกันของวาเลนติน่าครับจอยกับวาเลนติน่าครับถูกแบนด์ออกไปแล้วนะครับมาดูการแบรนด์ตัวต่อไปตัวสุดท้ายเขาจะแบนด์อะไร ส,สิกรับนั่วสำหรว่ามีปัญหาเอ็งกลับมาแล้วนะครับแอ็งเวทครับแอ็งเดี๋ยวนี้เข้ามาเล่นเป็นเวทครับน่าลำคาญชิบหายเลยครับนะนนี้นองทุกคนด้วยนะครับ จับตัวแรกก็เป็นยูเรนัสครับของเหนียวเลยครับออร่าครับส่วนท้านอาร์คิวครับเลือกมาเป็นคาจานะครับกับท้านท้านของครอสครับคาจากับครอสครับน่าสนใจอยู่เหมือนกันครับฮีโร่นะฮะ กลับมาเป็นทางด้านของไฮยาบุสะกับอีฟนะครับจากทางด้านของออล่าครับออล่นา,านี่เมื่อวานเพิ่งโดนไปหยกๆเลยก็ว่าอย่างนั้นนะออล่าอิสเซีย่อหย่า ไม่ได mm ้นี mm ่ว hmm, mm ัถ hmm, mm ้าเป็น hmm. ตัวน like so ี้หรือแมกกิโต จะมาเป็นคาริต้าครับแล้วแบรนด์เลนลี่ครับส่วนทางด้านออร่าครับแบรนด์เฟสลินครับ แบนฮาริทออกไปครับส่วนทางด้านออร่าแบนอาร์ลอดครับอาร์คิวโฮชิครับ กลับมาเป็นทางด้านของปัก,กิโตรครับปัก,กิโตนี่ก็หนึ่งตัวที่กลับมาอยู่ในเมต้านะครับฮีโร่อย่างปัก,กิโตนะครับวันนี้น้องทุกคนด้วยนะครับเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับใครแชร์ขึ้นสตรอรี่ได้แชร์พี่นิดนึงนะครับอยู่กับพี่วว่านะครับเหมือนเดิม แอนด์ป <laughs> ีช <laughs> e ิกโจ้าแอนด์ปิดชูชูสแลปเกตโตเอ็กพีปากกิโตฟูดาเมจเขาว่าอย่างนั้นสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับลีฮะสลัดรีครับ จัมาเป็นคูฟ้ากับเบียร์ิกครับนักยิงกับนะฮะแข็งมาตรฐานครับเอามากันตัวอย่างคาจากับชานานของปากิโตครับแล้วจับมาเป็นปาเซีย er ครับน่าสนใจครับฮีโร่อย่างปาเซีย er ครับว้าวจังเกิลปาเซียเขาบอกเลยว้าวจังเกิลปาเซีย ดึกนะวันนี้เนะี่ยสองทุ่มแล้วนะสองทุ่มครึ่งแนละ้ว To be laughed on a four game one between Aura and RQ. Hola and I kill. I kill. คันหัว <laughs> เออนะครับมาดูการเดินเกมเดินแรงกันก่อนครับตรงนี้เข้ามาปวดเลยครับเฟอร์ซิกครับจังกันใหม่ของ RQ ฮะที่มาแทนทางด้านของอนะัลเบิร์ดฮะเฟอร์ซิกนี่มาแทนทางด้านของอัลเบิร์ดนะครับออ l รา u n d ด่านบนครับเป็นเบียนทิกครับเลนกลางครับคูฟ้านะครับจังเกิลเนี่ยเป็นารด้านดไฮยาบูซ่าครับต้นเกมนี่โดนป่วนเข้ามาตัดบัฟมาแล้วปาเซียนิโร4สี่แล้วนะครับส่วนไฮยาบูซ่ายังเร่สามอยู่เลยครับ ด้านล่างครับเป็นตัวอย่างยูเลนนัสครับเมดเป็นอีฟ้าส่วนด้าน r าคิวครับด้านล่างครับเป็นด้านปากิโตครับป่าเสียจังเกิลครับเฟอร์ซิกครับลุยเข้ามาใส่เรียบร้อยเลยครับฮายาบุสารับเจอทางั้นคานิต้าไหลเข้ามาครับป่าเสียจังเกิลครับคานิต้าเมดปากิโต้อีกพีเลนครับส่วนด้านบนโกเลนเป็นครอสครับแล้วมีคาจาเป็นทางด้านของล่มมิ่งอะ แทงป่าก็ชนะทางนักฆ่าอยู่ดีอ่าก็ถูกนะแต่ถ้าในมุมพี่ก็คือมันทําให้ฮีโร่มันมันเล่นได้หลากหลายมากขึ้นครับเพราะว่าก่อนหน้านี้จังเกิลนักฆ่ามันเล่นยากกว่านี้ครับจังเกิลนักฆ่าแผ่นนี้หลายๆตัวเล่นง่ายขึ้นอย่างหลิงเนี้ยอย่างฟันนีครับก็ปกติก็เล่นได้อยู่แล้วนะแต่ว่ามันก็อย่างที่บอกครับมันทําให้เล่นง่ายมากขึ้นอะ่ะก็น่าสนใจมากขึ้นแค่นั้นเองครับ วนเข้ามาตรงนี้ฮะยืนวาร์ปใส่เลยครับทุกท่างเฟอร์สิกครับแข็งเหลือเกินกับเฟอร์สิกฮะนี่ฮะเฟอร์สิกคือตังเกิลออกบิวแทงค์ได้เลยครับเดี๋ยวนี้ฮะพี่ว่าทําให้แทงค์อะโหดขึ้นนะครับน่าเล่นอยู่ครับตัวอย่างตัวอย่างโอ้โหดูฮะความเหนียวด้วยครับปาเสียแล้วฟาร์มไวอยู่แล้วนะครับแผ่นนี้มีเหนียวมีเพิ่มดาเมจเพิ่มเติมมาอีกครับ ไหลมาด้านล่างครับแล้วแถมมีตัดเลือดด้วยครครบเซตเหมือนกันครับปาเสียครับเคลื่อนทีไวได้ทุกอย่างเหมือนกันครับวอชกายังไงครับเซตกันเข้ามาตรงนี้ครับพยายามจะปิดให้ได้ครับสกายลาครับเบียติคคาบุกิพยายามจะเคลียร์อยู่ครับ มีนาโอมิมาโซนไล่ด้านหลังครับเคลเหมือนจะมาครับตัดสินใจไปเคลียร์กางครับเหมือนมาก็ปิดไม่ลงอะคูฟ้าครับยังไงครับตรงนี้ครับด้านบนครับเต่าตัวที่2ครับเกิดแล้วครับเป็นทางการของ RQ โซนได้ก่อนครับเบียร์ติกะ กูฝ่าครับพยายามาาจะเอเราเจ้าทั้งด้านของสกายลาให้ได้เหมือนกันครับแล้วแอบ,บนิ่งเลยครับสกายลาบอกกูไม่ออกหรอกให้ตายยังไงกูก็ไม่ออกคลอดครับ ตบใส่เข้ามาตรงนี้นาบีฟิกหนีออกไปได้ครับแล้วปาเสียพยายามจะรับไฮวิ่งไล่อยู่ลอเอาอไปได้ครับนาบีมีปาเสียวิ่งไล่มาครอสมาดึงสตักดครับกูฟ้าพยายามจะหนีแล้วคาบุกิพยายามเจะเอาที่ของคาจาแล้วเรียบร้อยครับเสร็จนังขอ,งคอนะ้ครอสฮะกูฟ้าครับไม่ไหวเหมือนกันครับไล่มาตรงนี้ครับเข้ามาตัดบัฟครับทั้นของฮายามุสาปกิโต้เข้ามาต่อยหลบเงาม,มาแหวนนะจะหนีออกไปไหนครับ ปากิโตไล่มาแม่สโลครับแล้วนี่ครับร้ยฟิกเข้ามาต้องอันตีสับแล้วปาเสียกระโดดกระแทกเรียบร้อยครับห<ส>นีไม่ออกเหมือนกันครับออ<ส>ร่าฮะสกอร์ห้าต่อศูนย์นะไอคิวมาตึงจัดเลยครับๆๆเปลี่ยวเปลี่ยวเขามาตึงจริงว่ะ แล้วเรียบร้อยครับคาริต้าครับระเบิดใส่เงี้คูฟ้าไปครับ7-0นะโอ้มาเกมแรกก็ตึงแล้วครับอาคิวโฮเชีย er. ไม่เปลี่ยนไลั์ใหม่มาก็คลื้นอย่างเงี้ยแหละเขาา้าใจเขาจา้าใจเดี๋ยวเจอดีว่าผมผมเปลี่ยนไปเป็นดีว่าว่าที่แชมป์อะไรเดี๋ยวว่าที่แชมป์อะไรฮะแชมป์ไหนฮะแชมป์อะไรฮะไอไอไ,ไที่เขาเรียกกันพะลองอะฮะอ,ะอะ เบื่อไอ้พวกผลอญขิงแชมป์ขิงที่ไรก็เป็นะลองเหมือนเดิมเป็นที่เองแล้วเ,เ,เป็นที่เน็ตเองกากแล้วสวัสดีทุกคนด้วยครับยังไงครับเซตกันเข้ามาครับกาดิต้าครับแล้วก็ปาเซียครับไหล่ๆกันเข้ามาครับยังไงครับ เจ็ดศูนย์นะตรงนี้ครับการเงินก็เจ็ดศูนย์เหมือนกันครับเจ็ดนะเปลี่ยนสองเน็ตแล้วเข้าไปดูใน y o u t u b e น,นไปใน YouTube ก็เปิดอยู่ไหลเข้ามาตรงนี้ไล่คนดูไปดูที่อื่นด้วยเอ่อ u t u b e ยูทูบช่องปูนะไม่ใช่ช่องอื่นใส่เข้ามาตรงนี้ครับราคาจานเอาวิ่งหนีเอาไปได้ครับเราคอนกับสกายลาเข้าไปยิงที่ไฮครับแต่ว่าหนีไม่รอ,อดครับตองน,นั้นของคาจาขอนลํำเข้ามาให้ Hi, นิดเดียวครับแม่แต่ว่าไม่กล้าเข้าไปเล่นกับคอนกลัวตายเหมือนกันครับสกายลาดูในนี้ไม่ได้ไปดูใน u t u b e ครับมีหลายแพลตฟอร์มที่ดูได้ครับ YouTube ก็มีครับแอฟริกาก็มีครับเอ่อในไม่พูดดีกว่าแค่นั้นแหละบอกเออไปดูใน y o YouTube มึงดูในนี้ไม่ได้ก็ไปดูใน u t u b e อะ เอาเบิร์ตไปอยู่โอนิกครับน่าจะเป็นโกเลนนะในความรู้สึกพี่โอนิกเอาเบิร์ตย้ายไปอยู่โอนิกคิดว่าไม่ได้เป็นจังเกิลคิดว่าเป็นโกเลนจะศูนย์เหมือนแมนอยู่เลยเห <laughs> มันเจ็บยีดเจ็บยีดกูไม่ได้ดูบอลเสียใจด้วยไม่ได้แดกกูหรอกสดีงน้องทุกคนด้วยครับ More gold than van he is he's not, not having, having a good, a good game, game at all. all this it is a brusa, covered in so many ways with the mobility with the tankiness really <coughs> of the members, with the strength <coughs> of the judgment in the, the hand, hand of Naomi. van just, just seems so powerless <coughs> in the face of his draft. He doesn't have a jungle, he does not have a jungle, jungle. He's, not a jungle. He's, he's a, a leader at this point. Because he has to be even a shadow kill was used up there. สวัสดีครับสวัสดีครับวัสดีคนด้วยครับ <c oughs> <c oughs> สแกนมาครับตรงนี้ครับเรื่อยๆครับปีหลอดนะครับตรงนี้ครับเจ็ดหนึ่งแมงไม่มันเลยอ่ะแมงไม่มีความสูสีเลยอ่ะอ่าไม่เกี่ยวกับเว็บนี่ครับเวลาเขาลงแข่งเขาจะลงตำแหน่งอะไรก็ได้ครับเว็บมันก็ไม่ได้อัปเดตขนาดนั้นครับคือเขาลงไว้โลครับซ้อมตำแหน่งโกเลนอยู่แล้วเพราะว่าเอาเบิร์ดเคยเล่นเป็นโกเลนมาก่อนที่จะมาเล่นเป็นจังเกิลนะครับ อาจจะไปเป็นโกเลนแทนซีดบิครับ K ก็คืออาจจะเปลี่ยนกันลงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าจริงๆอะตำแหน่งมันล้นอะจริงๆเอาเบิร์ดก็ไม่น่าไปอยู่โอนิขนาดนั้นนะฮะตำแหน่งมันล้นเกินแต่ก็อาจจะไปอยู่เพื่อเตรียมความพร้อมที่เผื่อที่ว่าไคลลอยากจะกลับไปแข่งที่ฟิลิปปินอะไรอย่างเงี้ยครับนะวัดดีเราทุกคนด้วยครับป้ายไหลาย,ยาวเลยครับตรงนี้ครับ71ครับเงินห่าง9,6 0 0ครับไม่ต้องสู้กันแล้วครับเยนโด ป่าอาร์คิวก็ป่าอาร์คิวก็ป่าเก่าของอ e ีวอสอ์ะฮะป่ากเก่าทีมอ e ีวอสครับเฟอร์ซิกอะ <st arts> เข้ามาเ <st arts> บียดด้านหน้าครับเฟอร์ซิกครับเฟอร์ซิกก็คมเฟอร์ซิกก็เป็นผู้เล่นเล่นดีคนหนึ่งครับเป็นผู้เล่นที่เล่นดีคนหนึ่งเลยครับแต่ว่าถูกกบจาก ถูกกบจากาทางด้านของไคลรีกับเอาเบิร์ดเยอะเกินไปครับเฟอร์ซิกนี่ก็ติด1ใน3แหละสำหรับพี่เฟอร์ซิกก็เล่นดีในอันดับอันดับต้นๆเหมือนกันครับปวนป่าด้านหน้ากับเฟอร์ซิกครับ,ลคครบแล้วลากมา1ครับนาโอมิครับเนี่ยฮะหลมิงตัวใหม่ของอ q คิรับนาโอมิฮะมาจากเมียนมานะครับคนนี้นาโอมิมาจากทีมอะไรวะทีมทีมอะไรวะกูนึกไม่ออกฟาคอนเออนาโอมิมาจากฟาคอนนะ หน้าใหม่ก็ทีมดีว่าครับทีมดีว่ามันก็ไม่เชิงหน้าใหม่ครับมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นนะครับแล้วก็เติมไลน์อัพใหม่มานะครับเออใช่ใช่แต่ว่าแบบเฟอร์ซิกแบกนะเว้ยเอาจริงเฟอร์ซิกแม่ไงไอนี่นะเว้ยมันแมกเป็นผู้เล่นที่เล่นดีนะเว้ยแต่มันโดนกบจากไคลลิกับจริงมันโดนกบไคลลิกับโด,โดนกบจากไคลิกับเอาเบิร์ดจริงนะเฟอร์ซิกอะ เฟอร์สเป็นผู้เล่นที่เล่นดีเลยครับเล่นดีในดับหนึ่งเลยครับจังเกิลในอินโดนีเฟอร์สิกก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันพี่ว่าดีไม่ดีบางทีแม่งเล่นดีกว่าเซริบอยเซริบอย,บ,อยบางทีแม่งรั่ว <c oughs> สกอร์แปดต่อหนึครับการเงินผัดหมื่นหนึ่งครับโอ้หไหลย,ยับเลยครับสบายดีไอวามีลาวบอ ห so really well, I mean, ลอดมาแล้วครับนะหลอดตัวที่หลอดตัวที่สองฮะตีชิวเลยครับตรงนี้ก็ป่าเสียครับคลอสครับ <c oughs> น่าจะได้อยู่ครับโอ้ oh, แล้วปล่อยไหลาย,ยาวเลยครับตามไม่ทันแล้วครับตรงนี้ครับเข้ามาแล้วขอ,ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะวันนี้มันไม่เปิดไว้วันนี้แบบเปิดการมองเห็นต่ำที่บหาไม่เป็นไรสื้อต่อไปไ,ดดไอ้มดแดงไอ้ไล์อยู่หลายๆช่องไปดูช่องไหนสะดวกช่องไหนดูช่องนั้นนะแต่ว่าอ่านคอมเมนต์พี่อาจจะไม่ได้อ่านทุกที่นะครับเพราะว่าหน้าจอพี่เวลาภาคการแข่งขันมันจะต้องใช้หน้าจอหนึ่งอีกหน้าจอหนึ่งมันก็เลยแบบเหลือเล็กนิดนึงนะครับ ปลาเสียควรเล่นลมหรือเล่นป่าครับป่าครับลมไม่ค่อยได้เวิร์กเท่าไหร่ครับเมื่อก่อนเล่นได้อยู่ครับลมเดี๋ยวนี้เขาไปเล่นป่าหมดครับไม่ค่อยมาเล่นลมแล้วครับเพราะว่ามันแค่ชนได้อย่างเดียวครับมันไม่มีซีซีช่วยอะไรเพื่อนขนาดนั้น แล้วชนแล้วออกไม่ได้ด้วยครับปัญหาครับเมื่อก่อนนี่ที่เขาไม่เล่นเป็นโลมิงเนี่ยเขาเลือกกับเนื่องจากเขาใช้บอดเลือดครับและยืนค้ำได้นานครับอุคอสแม่งยิงแรงชิบหมายเลยขู่ฟาใส่เข้ามาบรร่าโยกออกครับพยายามจะจบให้ได้หรือเปล่าครับอาคิวแล้วฟิกเข้ามาอีฟแช่ไว้คาจานาวมิโนจะตายแต่มีเกิดแน่นอนครับมหายาจะเข้าไปแล้วโดนคานิต้าไหลเข้ามาแล้วหายไปก่อนเลยเบิมคิวคานิต้าครับเบียทิกพยายามจะยิงเคียร์หายาเข้ามันนีเจอคอสโบก็ไปแล้วตรงนี้อาคิวยังอยู่ครบห้าครับพยายามจะเจาะป้อมเข้ามาตรงนี้ฮะ แล้วยังไงครับค่อยๆคอครับแล้วปากิโต้ต่อยเข้าไปบานาน่าครับซัดเข้าไปเต็มเหนียวแล้วล่วงคลอนเข้ามาล้ำสวยจัดกับจังหวะนี้สกายล่าแล้วยิงปั้มเต็มทีครับอาร์คิวโฮเชียหนึ่งศูนย์นะลาวนอนเกาหำไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเกาหำไม่เกาหำกูเป็นนักพาากูก็เกาได้หำอ่ะ แต่คือแบบ MPL อินโดมึงถามมหามีลาวบ่อนี่คืออะไรนะฮะ MPL อินโดมึงถามว่ามีลาวบ่อนี่คืออะไรวะ <c oughs> MPL อินโดน้องเอ้ยผมเครียดนะเนี่ยผมเครียดนะเนี่ย MPL อินโดมีลาวบ่อ